สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube Aimmilin Training ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ วันนี้เราก็พิเศษหน่อยเพราะว่าเรามาเจอกันตอนกลางวันกับรายการวันละผ้า ซึ่ง EP 2 นะคะ ก็จะมานำเสนอเป็นอิตาลี silk หรือผ้าไหมอิตาลีนั่นเองค่ะ อิตาลี silk เนี่ย ถ้าพูดถึงวงการเสื้อผ้าทั้งงานตลาด งานประตูน้ำแล้วก็งานขายส่งอ่ะไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน เพราะว่าไหมอิตาลีเนี่ยค่ะ <laughs> ลิ้นพันกันไหมอิตาลีเนี่ยเป็นผ้าที่มีต้นทุนต่ำแต่สามารถผลิตสีสันออกมาได้สวยแปลกตาแล้วก็สามารถทำลายได้เยอะมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้เอ็มจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าไหมอิตาลีทั้งในเรื่องของราคาคุณสมบัติชนิดของผ้า และถ้าเรานำผ้าชนิดนี้ไปพิมพ์ค่ะ จะได้สีเป็นอย่างไรและสวัสดีที่เข้ามานะคะฝากเช็คเสียง sound สัญญาณ และภาพด้วยว่ากระตุกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นไลฟ์สดไม่ได้อัดคลิปไว้เนาะก็ถ้ามีปัญหาเรื่องสัญญาณอะไรก็ขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับไหมอิตาลีนะคะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เหมือนกับผ้าเครปซาตินเลย ถ้าใครได้ดูรายการวันละผ้า EP 1 นะคะ ก็จะเห็นว่าเอ็มนำเสนอเป็นผ้าเครปซาติน เป็นผ้าสังเคราะห์หรือที่เราเรียกว่าโพลีเอสเตอร์เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนกับไหมอิตาลีนะคะ อันนี้นะคะ texture ของมันจะต่างจากผ้าเครปซาตินตรงที่ว่าผ้าซาตินนะคะ มันมีผิวที่ลื่น มีผิวที่วาวเงา แต่ไหมอิตาลีเนี่ยจะเป็นผิวที่ไม่เงา และสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายกว่ามากๆนะคะ ด้วยราคาผ้าที่มันถูกบอกเลยว่าราคาถูกแล้วก็ไม่ลื่นไม่เงา ก็เลยคนก็เลยนิยมนำมาตัดเป็นชุดได้หลากหลายมากกว่าซาติน ด้วยผิวสัมผัสมันเอยราคาเอยมันสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายกว่านะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเอ็มยืนให้แล้วกันค่ะ อันนี้คือเป็นผ้าพิมพ์ลายของแบรนด์บูวาแฟบริกนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเอ็มเอง เป็นลายลิขสิทธิ์ ซึ่งวันนี้ก็คือเอามาให้ คุณแม่ดูค่ะ เห็นไหมคะว่าผิวเขาจะไม่วาวเนาะ ผิวค่อนข้างเรียบ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เราไม่ได้พิมพ์มันก็จะเป็นแบบนี้จางๆหน่อย ทำให้เรารู้ว่าผ้าชนิดนี้ค่ะสามารถเอาไปพิมพ์ได้แบบเทคนิค sublimation เพราะมันให้สีที่สวยแล้วก็สีไม่ทะลุเนื้อผ้าด้วยค่ะ เพราะว่าผ้าบางประเภทอย่างชีฟองเอยหรือผ้าแก้วออร์แกนดี้พวกนี้ค่ะ เวลานำไปพิมพ์ลายนะคะ สีมันจะทะลุและไม่สามารถพิมพ์ได้ ต้องใช้เครื่องพิมพ์ที่มีความละเอียดสูงจริงๆ ถึงจะพิมพ์พวกผ้าโปร่งแสงได้ และคุณสมบัติของผ้าไหมอิตาลีคือไม่โปร่งนะคะ ทึบแสง คนจะนิยมเอาไปตัดชุดเดรสเพราะว่าผ้าพริ้วทิ้งตัวเหมือนกับซาตินค่ะแต่แค่มันไม่โปร่งแสงและสามารถนำไปปูโต๊ะได้นะคะนำไปเป็นผ้าปูโต๊ะอาหารทำผ้าม่านแต่ถ้าจะทำผ้าม่านอาจจะต้องใช้ผ้าหน้ากว้างมากกว่า60นิ้วนะคะอย่างผ้าที่เอ็มมีคือ60นิ้วเป็นผ้าหน้ากว้างเท่านั้นถ้าแบบเป็นผ้าม่านเลยอาจจะต้องแบบ2เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องใช้ผ้าหน้ากว้างขึ้นที่นิยมหลักๆคือเอาไปปูโต๊ะเอาไปปูที่นอนหรือเอา ไปตัดนะคะแล้วก็แบบคนจะ adapt เอาไปทำเป็นของตกแต่งบ้านคือทำเป็นฉาก หลังไลท์ ไปเป็นวอลเปเปอร์ ราคาของผ้าไหมอิตาลีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อในปริมาณที่เยอะไหมเอ็มพูดไปเลยขอพูดแบบ ชัดเจนละกันคือถ้าคุณซื้อในปริมาณที่เยอะมากกว่า100หลาขึ้นไปอะค่ะมันจะได้ประมาณที่หลาละ30บาทเท่านั้นหรือ25บาทแล้วแต่เจ้าแล้วแต่คุณสมบัติว่ากี่กรัมกี่กรัมแต่ถ้าซื้อราคาปลีกอาจจะอยู่ที่3หลา100บาทหรือหลาละ40แต่ว่ามันไม่สูงขึ้นกว่านี้แน่นอนค่ะเพราะว่าพวกร้านขายส่งเช่นพหุรัตน์สำเพ็งประตูน้ำนะคะเขาก็จะชอบใช้ผ้าไหมอิตาลีนี่แหละค่ะไปผลิตเป็นชุด ด้วยความที่ผ้าชนิดนี้อะค่ะมีคนนำเข้ามาจากจีน ทำให้เหมือนว่าสามารถนำเข้าได้หลากหลายลายแล้วก็นำเข้าได้ในราคาที่ถูกมันก็เลยได้หลายๆสีหลายๆลายเพราะด้วยต้นทุนที่มันต่ำกว่าผ้าชนิดอื่นๆแต่คุณสมบัติของมันใช้งานได้หลากหลายมันก็เลยตอบโจทย์กับ พ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนหรือคนที่เริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าแนวแบบชุดใส่ง่ายสบายๆอะค่ะไหมอิตาลีก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะแต่มันก็มีข้อเสียของมันเพราะด้วยความที่ไหมอิตาลีชนิดนี้ค่ะเป็นแบบโพลีเอสเตอร์นะคะทุกคนเอ็มให้ สังเกตเส้นใยของมันนะ มันเป็นผ้าทึบแสง แล้วก็เส้นใยที่มันทอค่อนข้างแน่นเพราะว่ามันคือโพลีเอสเตอร์ 100% ดังนั้นต่อให้มันจะบางขนาดไหนก็เหอะถ้าเรามาตัดเป็นชุดนะคะการระบายอากาศน่ะมันก็คือเป็นผ้าสังเคราะห์มันก็ระบายอากาศได้ไม่เท่ากับผ้าคอตตอน หรือผ้า คอตตอนอินเตอร์เขาเรียกว่าอะไรนะผ้าคอตตอน ผ้า TC พวกนี้ค่ะ ผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายผ้าลินินสลับเป็นผ้าจากเส้นใยธรรมชาติ ซึ่งมันจะระบายอากาศได้ดีกว่าด้วยโครงข่ายการทอที่มันมีช่องว่างมากกว่าแต่พอเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เนี่ย ด้วยราคาที่มันถูกและหาซื้อได้ง่ายมันก็เลยได้ผิวสัมผัสที่อาจจะไม่ได้ใส่สบายแต่ถ้าใครที่ไม่คิดมากเป็นคนที่ชอบแบบอัปเดตเทรนด์แฟชั่นตลอดชอบที่จะซื้อเสื้อผ้า ทุกๆสัปดาห์ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าผ้าโพลีเอสเตอร์อย่างเช่นผ้าไหมอิตาลีที่เอ็มนำเสนอเนี่ย มันแทบไม่ต้องรีดได้เลยอะ ต่อให้คุณไปแบบทำให้มันยับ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 ขนาดไหนอะค่ะ แค่คุณสลัดสลัดอะค่ะ สลัดสลัดเห็นไหมคะ มันก็ยังเป็นผิวที่เรียบอยู่ คือมันดูแลรักษาง่ายกว่าผ้าจากใยธรรมชาติ แค่ต้องแลกมาด้วยผิวสัมผัสที่มันร้อน และที่สำคัญนะคะ ถ้าเอาไปพิมพ์แบบเทคนิค คือสีสวยและภาพคมชัดมากๆ เพราะว่ามันดูดสีได้ดีค่ะ ลองคิดดูละกัน ไฟล์คอมพิวเตอร์ที่เอ็มออกแบบลายผ้ามาคือสีเป็นโทนพาสเทล แต่เอาไหมอิตาลีเนี่ยไปพิมพ์แล้วสีมันเข้มขึ้นประมาณ 2 เฉดเลยอะเพราะคุณสมบัติการดูดสีของไหมอิตาลีเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าใครคิดอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้า แล้วก็อยากจะออกแบบลายผ้าเป็นของตัวเอง การใช้ไหมอิตาลีในช่วงเริ่มต้น test ตลาดหรือทำเป็นงานตัวอย่าง ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ใครใช้ผ้าอะไรก็แนะนำแล้วก็แชร์ประสบการณ์มาให้เอ็มฟัง หรือถ้าใคร request อยากให้เอ็มให้ความรู้ผ้าชนิดอื่นๆนะคะ ที่อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมาก ก็ลองนำเสนอมาได้นะคะสำหรับวันนี้ Aimmilin เทรนนิ่งปั้นแบรนด์เสื้อผ้าและรายการวันละผ้า ก็ขอจบการแชร์ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ก็ฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ เพราะคุณสามารถ adapt ความรู้นี้ไปใช้ในการทำแบรนด์เสื้อผ้าเพื่อคำนวณต้นทุนในการตัดชุดของคุณได้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ทั้งในช่อง YouTube และใน Facebook Aimmilin Training ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย